เป็นในหนึ่งครอบครัวศิลปินนักร้องสาวที่ต้องบอกเลยนะคะว่าเก่งกันทั้งพี่น้องกันเลยทีเดียวสำหรับพี่สาวคนเก่งอย่างแก้ม วิชญานี ที่ทั้งสวยและมากความสามารถ ที่ต้องบอกด้วยว่าเจ้าตัวนั้นประสบความสำเร็จในฐานะนักร้องหญิงเป็นอย่างมาก มีผลงานเพลงที่โดดเด่น และเจ้าตัวก็ได้โชว์เสียงที่ทรงพลังมากมาย นอกจากเธอแล้วคนในครอบครัวก็ยังมีน้องสาวของเธอ ที่ต้องบอกเลยว่าทั้งความสวยและความสามารถนั้นไม่แพ้พี่สาวเลยทีเดียวสำหรับทางด้านเกตจิณภัคต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของเธอนั้นน่าสนใจมากๆ จะเป็นอย่างไรเรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ หลายคนรู้จักและชื่นชอบเธอเป็นอย่างมากสำหรับทางด้านเกตจิณภัคนักร้องสาวมากความสามารถที่ต้องบอกเลยว่า เจ้าตัวนั้นเป็นอีกหนึ่งผู้เข้าประกวดที่ได้ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย ในรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ไปถึงฝั่งฝัน แต่ต้องบอกเลยว่าเธอก็ไม่หยุดตามหาความฝัน เจ้าตัวได้มุ่งมั่นและพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มตัว กับสายงานในด้านการร้องเพลง จนเธอมีชื่อเสียงและมีผลงานมากมาย นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้มีโอกาสขึ้นร้องเพลงบนคอนเสิร์ตและประกวดตามรายการต่างๆอีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเสียงดีไม่แพ้พี่สาวเลย นอกจากนี้ในด้านการศึกษา ปัจจุบันเธอได้เรียนจบ ระดับปริญญาตรีในคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าถ้าใครที่ได้ติดตามเธอจะเห็นว่าล่าสุดเจ้าตัวนั้นกำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝา หลังจากที่ถูกหวานใจหนุ่มต่างชาติขอแต่งงาน เรียกได้ว่าทั้งคู่เหมาะสมกันมากๆ มีโมเมนต์น่ารักออกมาให้ได้ดูกันอยู่เสมอ และนอกจากนี้ล่าสุดทั้งสองคนก็ยังเผยภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติก ที่ต้องบอกเลยว่าหวานกันมากๆ ทั้งความหล่อและความสวยนั้นเหมาะสมกันมากๆเลยล่ะค่ะ จะน่ารักและอบอุ่นแค่ไหน เราไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ